ลำใหญ่บ่พ่อสุดยอดเลยลำ
ตั๋วขึ้นเรือนะคะ
มันตัวกันได้เลย
เดินชิดซ้ายไว้นะครับ ซ้ายไว้
ทางพี่
พี่โอเดี๋ยว อ่าเชิญขึ้นเรือครับผม
ให้แม่จะทาได้สู
แจกปลาอยู่ดิเขาว่ามุมดีของปลาเนี่ย
เห็นบอก อืมเต็มเลย สัมภาษณ์นะครับ เมื่อคืนนี้ได้กินน้ำ
น้ำแต่ข้ามือ
อ่ะขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถครับขึ้นรถขึ้นรถนะครับ
โอ้ มากกว่าสู มา มาคนไทยเขา มองสงครามครับ
พุ่นเขาที่เขานั่งกันอยู่พุ่น
มี
นั่งน้ำเนี่ยครับ นั่งน้ำเนี่ย นั่งน้ำเนี่ยเด้อ